พระชีนะเราไม่ได้ว่าคนถามนะอันนี้เราว่าโลกนะคนถามมันถามดีมากเลยนะ พระชีเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ บวชชีแล้วมันจะให้กลับไปอยู่กับผัวไง ฮะ บวชพระแล้วอยู่กับเมียไง พระไม่อยู่กับชีแล้วจะอยู่กับใครอ่ะ ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับในวันนี้นะครับจะมีคำถามจากทางบ้านนะครับถามหลวงตาสินทรัพย์นะครับว่า พระ กับชีนะครับอยู่ใกล้กันเนี่ยจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆหรือไม่นะครับ เนื่องจากทางวัดนี่มีแม่ชีจำนวนมากนะครับซึ่ง พระก็มากเช่นกันนะครับจะมีปัญหาเรื่องนี้หรือไม่นะครับ จะไปฟังคำตอบจากหลวงตาสินทรัพย์นะครับท่านจะตอบคำถามนี้อย่างไรนะครับเชิญทุกท่านนะครับรับฟังพร้อมกันเลยครับ
ครับหลวงตา คำถามจากไลฟ์สดครับคุณศักดิ์ระวีถามว่าพระ ชีอยู่ใกล้กันจะมีเรื่อง รักๆใคร่ๆไหมครับหลวงตา
โอ้ยอยู่ใกล้กันถ้ามันจะเอานะมึงจะไปอยู่อเมริกามันยังบินหากันเลยอย่าปัญญาอ่อนเลย นะ จริงไหมล่ะ ถ้าใจมันจะมีปฏิพัทธ์ต่อกันนะกูขอให้มึงกั้นกำแพงไว้เถอะมันเอาระเบิดมาวางเลย นะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเลย พระมึงจะให้อยู่บ้านแม่ชีก็อยู่บ้านหลังหนึ่งไงก็อยู่วัดด้วยกันนี่แหละ จริงไหมล่ะ มันก็ปัญญาอ่อนนะจริงๆพระชีนะเราไม่ได้ว่าคนถามนะอันนี้เราว่าโลกนะคนถามมันถามดีมากเลยนะ พระชีเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ บวชชีแล้วมันจะให้กลับไปอยู่กับผัวไง ฮะ บวชพระแล้วอยู่กับเมียไง พระไม่อยู่กับชีแล้วจะอยู่กับใครอ่ะ ฮะ แหมมันก็พูดฮะจำไว้นี่เห็นไหมไม่ชีกับกูไม่ชีเยอะกว่าพระด้วยเนี่ยไหม พระจะไปสู้ชีได้ยังไง จริงไหม ชีมันก็ต่างชีนะมันอยู่ที่เจตนาคนที่มาบวชเนี่ย นะ จำไว้มึงจะเอากำแพงเอารั้วมากั้นกี่ชั้นกี่อันเนี่ยนะ มันไม่อยู่หรอกคนนะไม่ชีพระก็ถ้ามันจะมีเรื่องพวกนี้ นะ จริงไหมล่ะ ผักชีก็คนพระก็คนถ้ามันอยากมีผัวมีเมียมันเอากันก็เรื่องของมันก็สึกไปอ่ะ จริงไหมมันจะมีปัญหาอะไรล่ะ ไม่ใช่อยู่ใกล้กันแล้วจะมารักกันบางทีอยู่ใกล้กันเกลียดกันก็มีเชื่อไหม ฮะอยู่ใกล้กันนี่รักกันก็มีเห็นไหมเหมือนกู รัก FC กูเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพระสิ้นคิด <laughs> จริงไหม เขารักกูกูก็รักเขาแต่ไม่ได้หมายความว่ากูต้องไปเอาเขาเนี่ย กูจะไปเอาได้ไงกูบวชมาแล้วจริงไหม กูแขวนประหลัดขิกตั้งแต่วันบวชแล้วเห็นไหม นักมวยก็แขวนนวมไง นักฟุตบอลก็แขวนสตาร์ทไงกูแขวนประหลัดขิกแล้วจริงไหม เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ เจตนาหรือคนที่มีกรรมที่จะทำอย่างนั้นเนาะไม่ว่ากันหรอกอยู่ตรงไหนมันก็หากันได้อะจริงไหมล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวเลย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เราก็อยู่แบ่งเขตกันอยู่แม่ชีก็อยู่เขตหนึ่งพระก็อยู่เขตหนึ่งกูก็เอารั้วล้อมไว้พอเป็นเขตแต่รั้วมันก็ไม่อยู่หรอกถ้าใจมันมีต่อกันนั่นน่ะจริงไหม แต่พระก็ต้องระวังตัวแม่ชีก็ต้องระวังตัว จริงไหมล่ะรักษาตัวเองจริงไหมรักษาใจตัวเอง อย่างหลวงตานี่ยิ่งระมัดระวังมากเลยเพราะหน้าตาดีไง
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับคำตอบที่หลวงตาสินทรัพย์นะครับได้ตอบคำถามนะครับกับประเด็นนี้นะครับเกี่ยวกับ พระ กับชีนะครับซึ่งทางวัดก็ณเวลานี้นะครับมีบุคลากรในวัดนี่เกือบ700 คนนะครับก็คือ600กว่าๆนะครับซึ่งก็จะมีแม่ชี บวชเข้ามา เรื่อยๆนะครับ พระก็เช่นกันนะครับนะอย่างล่าสุดก็มีแม่ชีบวชอีก4ท่านนะครับ ดังนั้นก็ตอนนี้นะเวลานี้ก็เท่าที่ผมติดตามทางวัดเนี่ยนะครับแม่ชีก็จะเยอะกว่าพระอยู่นะครับ อย่างพระใน250ครับเท่าที่ทราบมาประมาณนี้นะสมมุตินะครับ250แม่ชีอยู่ประมาณ300ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ก็จะเยอะกว่าพระอยู่นะครับซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า วัดที่มีแม่ชีเยอะอย่างนี้จะมีปัญหาแบบนี้หรือไม่ครับซึ่งทางหลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิดท่านก็ตอบว่า ประมาณว่าก็คือถ้าเขาจะรักกันจริงนะครับมันไม่สามารถที่จะมีอะไร ห้ามได้นะครับ ซึ่งทางวัดเองก็ได้สร้าง โซนนะครับแบ่งโซน พระกับชีนี่อยู่คนละโซนกันนะครับเนี่ยแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่านะ พระกับชีจะรักกันจริงนะครับ ก็แล้วแต่ เว้นแต่กรรมนะครับของแต่ละท่านนะครับ ก็สึกไปแล้วก็ไปรักกันก็แล้วแต่นะครับ ก็คือให้เป็นกลไกของธรรมชาติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ โดยแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ